รักแล้วไม่เทได้ไหม อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉัน หัวเธอ
อันนี้ให้มาติดตามสวนแม่เตือนพ่อกองนะคะ บ้านภูถ้ำพระนะคะ เพราะว่ารอบแรกเข้ามาติดตามรอบนึงนะคะ มาลาดไปแล้วอาทิตย์แรกอันนี้อาทิตย์ที่สองนะคะ หลังจากนั้นเขาสีเพิ่นพักให้มันรักษาโตนะคะพุ่นละค่ะต้นฝนปีหน้าจะสีเพิ่นเปิดกรีดนะคะเขาก็สิเข้ามาติดตามเรื่อยๆอันนี้ยางออกหมดแล้วเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะจอเบิ่งก็เริ่มมาแล้วนะคะ จากที่บ่มีน้ำยางนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นป่ะค่ะ นี่ค่ะต้นนี้ก็บอกนี่อันนี้ตุกจอมือเสานะคะ นี่นะคะ จอก่อนมาหอดนะคะ ออกแล้วเนาะจ้ะข้างพุ่นก็ออกนี่ข้างนี้ก็ออกจ้ะเห็นบ่นี่บ่เบิ่งข้างหนูจิ้มข้างไม้นี่ ก็ออกหมดคือกันจ้ะไหลโจกโจกเลย เนี่ยค่ะ เห็นบ่ คันเจ้าอยากให้ยังสี่เจ้าพ่นเด้อย่ามเพิ่นเอาอ่อนมาเจ้าหางสอนเด้อผิวหน้ายางเจ้าใส่วอกกิ้งก็ได้จ้าเน็บแอลเจ้าสีดแป๊ดแป๊ดแป๊ดหน้ายาง มันจะขับล่าดำให้น้ำนะคะ อันนี้ค่ะเบิ้งน้ำยางไหลสดๆเลยเนาะค่ะ ตรงนี้ อันนี้คือสารโพแทสเซียมของเฮาเดี๋ยวปุ๋ยจะมาส่งกับช่วงมีนาเมษานะคะ ตรงนี้ เกษตรกรท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ในสารโพแทสเซียมหรือว่าปุ๋ย Lion Man ของเฮานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ พี่น้อง ตรงนี้ ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0985141738 นะคะ สอบถามได้ค่ะตรงนี้
ก้อนหมูเราก็ยางก็มา
เนี่ยค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นต้นที่ยางหนาตาย
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำยางไหล คุณอ่ะเอ้าโว้
โอ้ย
นี่ คุณอ่ะน้ำยางไหลสดๆคุณ
เนี่ยค่ะ นี่คือสภาพต้นนะคะ อันนี้คือหนูเจาะนะคะหนูเจาะไว้ให้เพื่อนมาเบิงนะคะ เจาะบางหันนี่ละเนี่ยค่ะ ออกเมดละค่ะ พี่น้อง เบิ่งสภาพต้นเลยค่ะ เพราะว่าหนูมามือนั่นมันบ่มีน้ำยางบ่มีหยังเลยค่ะ นี่เบิ่งสภาพต้นนะคะ ตรงนี้
แม่นบ่มีเลยเด้เจ้าก็ยังว่ามันตายเลย มันออกอยู่ค่ะออกหน่อยลงว่ามันโตขึ้นเยอะสั้นเยอะถึงมันก็เศร้าหน่อย มันบ่ไหลจังซี่นั่นบ่
จ้ะ
มันก็บ่ได้ย่อยปอกๆตลอด
<laughs> โอเค
จังซี่ล่ะตอนกินที่แรกก็จังซี่ล่ะมันก็เป็นแบบนี้อยู่
บำรุงไว้เลยเด้อบาน
แต่ข้าวเดียวมันก็เศร้า
จ้ะบำรุงไว้เลยเด้อบานเนี่ย
มันมีน้ำยางคือต้นที่ค่ะแต่มันอยู่มีหน่อยๆ
แม่นมันพืชเขาเอิ้นว่าพืชมันบ่กินปุ๋ยค่ะ
น้ำยางบ่หลาย
อันนี้คันพี่เฮ็ดได้จังซี่บ่ทีละเทื่อหรือว่าเดือนละเทื่อเจ้าหดไว้โลดรับรองว่ายางเจ้าออกดีค่ะ ตรงนี้ ขอบคุณนะคะ เกษตรกรท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ หรือว่ามาติดตามนะคะ ที่ช่องทางของเฮานะคะ ที่ Facebook นะคะมนรักส้มตำนะคะ แต่ถ้าช่อง ทาง YouTube นะคะมนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้านะคะ หรือว่าทางเพจเฮาก็ได้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0985141 นะคะ 738 นะคะ ปุ๋ย Lion Man นะคะ
ใช่ระบอกหมอย่ามันไหลให้แม่เบิ่ง
ถ่ายแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อันนี้ให้มาติดตามสวนแม่ พ่อกองแม่เตือนอีกรอบนึงนะคะ ยางที่มันหนาตายมันก็เริ่มฟื้นแล้วนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มซึมมาแล้ว ต้นหนึ่งต้นแรก นี่ต้นที่สองนี่หน่อยนี่นะคะ นี่ก็เริ่มมาแล้วค่ะจอเบิ่งนิดนึงเริ่มมีน้ำยางออกมาแล้วค่ะ สวนแม่กองพ่อสวนแม่เตือนพ่อกองบ้านหนองเมืองกลางนะคะ ตรงนี้ บ่แม่
ฝากติดตามช่องทาง แฟนเพจ Facebook มนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้า ช่องทาง YouTube มนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้า ช่องทางเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0985141738 คุณตุ๊ก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารกันต่อไปจ้า